เก้า
เอาบัดนี้อธิบายสู่ฟังเนี่ยเป็นจังไดมาจังได
เป็นจัง
ชุดชุดซุมหมู่นี้เป็นจังไดนี่
อืมอืมนี่ล่ะอันนั้นนี่เราออกมาจากหันแล้ว
หือ
ออกมาจากหันแล้วนี่ นี่ล่าง นี่บน เอาออกมาแล้ว
อืม ใส่ละตัวนี้คือบ่วงมันก็มันแก่งหั่นนี่
อยากมองวงมองกล้องอยู่บ่เอาสิบหาตัวเดียวตาราง
โอ้สิบห้าตัวเดียวเอาทั้งพี่เด้แม่นจังไดซั่นนี่
เอาก็ออกมาจากหันลาเด่นหกรองเก้าเด่นสามรองแปด โอ้ยหอนได้ตรงนี้ ปวดหอนซะ
โอ้ยขนาดฮ้อนเนาะใหญ่
โอ้ยก็หอนปวดหอนเดียวดอกผ่าซุปน้ำบ่ขาดจะเทียวันแม่นะ
อืม
คนหนึ่งเดสัน
ทั้งพี่เด้แม่นจังไดซั่น
ไอ้นั่นแม่
ไส
แล้วคือบ่มานำ
โอ้มื้อนี้พากันหยุดซักเสื้อผ้า
แล้วไป ธุระซะ
หยุดซักเสื้อผ้า
ไป ไปใส่แน่คือหัว
ทั้งไหนเป็นบนเป็นล่างจังไดนี่
เอากันนั่นนี่แม่ก็ยังเก็บไม่ให้อยู่
อันนี้แม่นหยังซั่นนี่นี่นี่
นี่ก็เอาออกมาจากคุณลา
ฮะ นี่แหม
จากคุณเออ
มันต่างกันจังไดนี่สองข้างนี่
บ่ตัง
ฮะ
อันนี้เด่นหกเหรอคะแม่
อืม
บนใช่ไหมคะ
อันเด่นหกเอาเขียนเขียนอะเมกี้เขียนนี่
เออเด่น เด่นหกร่องเก้า
อันนี้บนบอก
จ้ะ
เออเมกี้เขียนทับไปเลย
อันคืออันนี้คือเขียนล่าง อันนี้เด่นหกบนเนาะ
น่าละเขียนตัวใหญ่โลดหกเออฝุ่นตัว อืม
กูละนายตาบ่เห็นหูเลย
เออนั่นเออได้แล้วบัดนี้ อืม
ตัวนี้ก็สาม
อืมแล้วอันนี้ก็สาม
อันนี้ก็แปด
อันนี้ก็แปด
อืม
ตัวอันนั้นล่างอืม
อันซุมนี่ส่วนล่างแม่นบ่
อืม
ซุมนี่ส่วนบน
เออ
โอ้
นี่เฮ็ดสามตัวไว้นี่
อืมอืมอืม
นี่คือ สาม
สามตัวมีอยู่สองหาง
สามเออมีหางเดียวมีหางเดียวพี่อันนี้อันเป็นตัวรองซื่อๆนี่นะแต่นางมันว่า
ฮะ บ่บ่อันหมู่นี่แหมหมู่นี่แหม
เออเออหั่นล่ะอันนางมันว่าหาเก้ามันสิมาบุญว่าซั่นแต่ข่อยว่ามันสิมาสุดมีเด้
อืมอืม
เนาะ
ใจชุดใดชุดใด
นี่นี่สุด
ชุดหกหนึ่งห้านี่เอาเขียนใส่น้ำแน่เขียนใส่พี่แน่พี่ กล้องมันบ่ถึงนี่นี่
อีนางมันบอกว่าหาเก้าของหนูมาแล้ว
อืม หกหนึ่งห้าวะที
อืมหก หนึ่งห้า
อืม
หกหนึ่งห้า
มีหกหนึ่งห้านะโอ้ก็จะแม่นเขียนไว้ไกลกันเนาะมันสิเป็นตะเปียงค่ารถยังไงเถอะเพื่อจะไปฮอดพุ่น
อืม มันบ่แม่นสั่นที่นาย
แต่ปีฮอดปีเนาะ
ปากกาแม่มันอึดมันก็เลยว่าเอาเขียนใบนี้บัดนี้แม่ว่าสิเฮ็ดใบใหม่ซั่นนี่
อืม โอ้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอามาฝากอยู่ปากกาปากกาไม่กิ๊กบ่
เฮ็ด เออ เฮ็ดใบใหม่ให้มัน จิกก็ได้บ่เอาจิกรุ่นนี้ล่ะมันยังค่อยคั่นเอาอันอันใหญ่ๆน่ะเอาว่า
อืม เอาบัดนี้มา มาเข้าเรียงเข้าเล่าตัวบัดนี้เนาะ
เออว่า
ชุดซุ่มไอ้ปากกาสีน้ำเงินเขียนนี่เป็นเป็นเลขอีหยัง
เป็นเลขบุญค่ะดิ
เลขบน
เออบุญมานี่อันนี้สองตัวอันนี้สามตัวหันดี
อืม เออเอาแล้วมีอันนี้อีกเด้อซั่นนี่อีหยังนี่
เอาก็นี่ล่ะอันอันนี้ล่ะลอกออกมาจากนี่แม่นบ่
ฮะ อืม
อุ้ยโอ้ยจังไหนมาคือมาเห็นข่อยนี่เลยฮะ สิบห้าสิบหกนี่นะนี่บุญท่านี่
เอาวงกลมไว้เนี่ยตัวใดมากหลาย เออ
บนเอา
เออ
เอาเอาตัวเน้นๆเนาะ
ตัวเน้นๆรถ
เออเอาสิบหานี่
ซื้อให้มันออกต้มรถ
แมน
ตัวล่างนี่ห้าสิบเอ็ดบ่นี่คือสาม
หาเทดิ
ฮะ
หาเทดิ
ห้า
หาสิบเอ็ดเทดิ
โอ้โอ้ตัวหนังสือคู่เวียดนี่คือ
ยายตี
เบิ่งยากจนว่าตัวหนังสือคู่เวียด
อันในล่างค่ะแม่จับคู่ล่าง
จับกูรังพี่ดีพี่ดีรังมันไก่กันยังวะโอ้ยอยากเฮ็ดใหม่ได้เออ
อันนี้เหรอ นี่บอก
เอาเขียนใส่นี่มานี่ล่างล่าง
สามเก้านี่นะแม่เนาะ
เอาเนาะเนาะเอาเนาะ
เขียนใส่นี่ ชุดล่างเขียนใส่นี่ลอกใส่นี่เออนั่นนะ
สามเก้าสามหก
ชุดล่างลอกใส่หันเออนั่นนะ
สามเก้าสามหก
ล่าง
เออมีสามเก้า
สาม
สามเก้า
สามหก
เออเอาว่าสามหยังแม่
สาม
สามแปด
สามแปด
สาม
อืมสามสอง
เอาสามเก้าสามหกสามแปด
สามสองสามสี่
สามสองสามสี่
อืม อืม
เก้าตัวนี้เด้อ
อันนี้คือสูตรคัดกรองแล้วเรียบร้อยพินิจพิจารณาเรียบร้อยได้มาตามนี้เนาะ
แมน แมน สามหกอืมสามหกกับสิบห้าเลขสองตัวเนาะ
อืม อืม
ตัวนี้แหละ
โอ้มักสามหก
อืม
อืม
หกสิบห้า
อืม
อืมเออ
ตัวขีดเส้นใต้มากหลายสามหกมันบ่
แมนซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่ซื้อไว้สองตัวนี่แหละแต่ว่าเลขสามตัวนี้ขั้นขั้นเอาหกหนึ่งหาเนาะเลขสามตัวเนาะ
โอ้เลขสามตัวเอาหกหนึ่งหาขีดขีดไว้เนี่ยแม่
ขีด
ขีดไว้เนี่ย
ขีดตัวนี้มันบ่
เออขีดฝุ่นแล้วเนาะ
อืมอืม
ขีดไว้ขีดไว้เอฟซีเพิ่นสิได้บ่หลงทางนะ
หนึ่งห้า อืมหกหนึ่งห้า
เด้ อืมเอา
แต่ แต่ตารางนี่สามเก้า
ตัวหนังสือตัวน้อยเนี่ยจักหน่อยเออ
ค่อยอึดปากกากันยังวะเนาะ
อืม บ่เราถนัดเขียนตัวน้อยเป็นซั่นล่ะ
เอาเอาละเอาขึ้นบ้านของนางเอาของแม่มาไว้ถ้าเขียนแล้ว
อืม แต่ว่า
แม่วางสิฉันดีก็สิเฮ็ดไว้นี่นะอันลูกก็โทรมาถามแล้วก็ได้ว่าคันเพิ่นมาสิเขียนใหม่นะ
อืม อืม
เอ้ยว่าย่านไผที่หมาย่านคักมันบ่
มาฮะบัดนี้เนาะ
อืม
ก็สรุปว่าล่างล่างมีเท่านี้ไอ้ส้มบนเอามาซื้อสมล่างนำได้บ่หรือจังได
เอาแล้วแต่มักแล้วแต่มักอืม
แบบใด บ่โอ้แต่ว่าสูตรมันมาจังซี่ได้จังซี่
อืม สูตรมันมาจังสี่ได้จังสี่คันเฮาสิไปซื้อสามจังสี่แม่นบ่สามสามตัวนี้มันมาแห้งนี่
อืม อืม
สามตัวนี้มันมาแห้งข้อยก็เลยมาตอนใส่หกสาม
มาแห้งคือเด่นหกซั่นน่ะนี่นะ
เอากับพี่ได้สามนะ
โอ้
อืม
โอ้มันเด่นอยู่พูนสามโอ้ย
อืมเล่นอยู่พี่ร่องอยู่พี่อันนี้ก็เล่นอยู่นี่ร่องอยู่หันนี่
โอ้ยมันเขียนไก่กันจะเปลียงค่ารถดอกเสื้อสิฮอดกันเนาะสามสิเสื้อสิมาฮอดแก่พี่เนาะ อืมเอาก็บ่เปลี่ยนหยัง
ก็บ่เป็นหยังแล้วเออ
เนาะให้สรุปว่าจับคู่แล้วได้จังซี่
แม่น
มีสามเก้าสามหกสามแปดสามสองสามสี่
เท่านี้แล้ว
อืมเนาะ
อืม
วันนี้ในส่วนบนบัดนี้
อืม
มีหกหนึ่ง
อืม
หนึ่งหกโอ้กลับพร้อมที่กิ่งเลขบ่หลายตัวดิ้นนะ
แม่นมีเลขสามคู่หนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
อืม
ห้าหกหกห้าครับ สิบห้าห้าสิบเอ็ด
เออ
เท่านั้น
เท่านั้น
อ่าลางคนปฏิว่าหลายที่กิ่งมีเลขอยู่สามชุดสามคู่
อืม สามคู่เฮากลับอืมเฮากลับพร้อม
เออซับไปซับมามันก็เลยส่งคือหลายแหน่จักหน่อย อ่าในส่วนตัวร่องบัดนี้มีห้าสามห้าเก้าสามเก้า
อืม
เนาะ
ตัว
อืมเลขสามตัวบนสำหรับผู้มักลงทุนหน่อยแต่ว่าได้หลาย
อืม
อ่าก็มี เก้าห้าสาม ห้าสามเก้าเอามันเลขตัวเดียวกันดอก
เอาเลขตัวเดียวกันมาจั่งซี้นี่มันได้จั่งซี้
อืม อืม เอาง่ายๆว่า มีเลขอยู่สองชุดล่ะบนเนาะ
อืม
มีหนึ่งอ่าหกหนึ่งห้า กับเก้าห้าสามกับสามอ่ากับห้าสามเก้า นั่นแหละอาจจะอ่านก็อ่านผิดเลย ฝันดีบ่ยาย
ก็ยังว่าบ่ได้ฝันเนาะ
บ่ได้ฝันจักเที่ย
อืม
โอ้ บ่ได้ ฝันบ่ได้หลับได้นอนเลย
นอนหลับโพดบ่ได้ฝัน
โอ้นอนหลับอยู่แต่ว่าบ่ฝัน
แม่น
อืมเอา ก็ค่อยงวดสิมานี่ก็ให้โชคดีงวดวันหนึ่งนี่บอกว่า ยายบอกว่าคันบ่ถืองวดนี้สิเซาบอกซะดอกเลขเซาออกคลิปซะดอกว่าซั่นถืออีหลี เออ ถืออีหลีงวดงวดนี้นี่ ก็เลยได้บอกต่อ
อืม
อ่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็อยู่นี่ล่ะ
นายนั่นแหละว่าบ่แม่บ่ได้ลาหรอกน่วมว่าซั่น
อืมล้านว่าบ่ได้
เอฟซีถามว่า แม่สิไปบวชอยู่วัดใดว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิไปเป็น หน้าที่อุปถัมภ์บ่ว่าซั่นว่าให้เว้ากันหัวเนาะกับนายนั่น
อืม อืม
เอาขึ้นฮอดเล่าดีเราเว้าตลกดี
เออปุ่มบ่
อืม
บุญนำโชค
บุญนำโชค
อืม มื้อนี้ค่าซักผ้าบุญนำโชคก็เลยบ่ได้มานำ
อืม
เฮ็ดจั่งอื่น
เดี๋ยวหนู
อืม
อันตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะบ่อันนี้บนอันนี้ล่างแมันบ่
ค่ะค่ะ
แต่
อืม
นี่เด้
ว่าเดี๋ยวเบิ่งอืม
มีบน บนนี่ล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งที่เขาเจ้าให้มานั่นเขาเจ้าว่า
ใส่สีแดงวงกลมทั้งพี่ไว้นำเนี่ย
เข้าสู่งวดเธอดินาง
หึ
ยินบ่
สีแดงเอาสีแดงวงกลมทั้งพี่ไว้เนี่ยจะดึงออกไปจะดึงออกไป
ตัวนี้น่ะเขาว่าเข้าสู่งวดเธอดิ
บ่
อืมที่เขาให้มาเขาเจ้าฟันตองงวด
นะ
บัดนี้มันมาเข้ากับเลขเฮาแม่นบ่เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่เด้มัน
ค่ะ
นี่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 ของเฮาน่ะมันเข้านี่
อืม
อืมมองทางนี้เนาะ
นี่เออมันเข้า
หนึ่งห้า
มันเข้ากับเลขเฮาซั่นดิ แม่ก็เลยว่าเอ้า
แล้วก็หกหนึ่งห้า
ที่เขาเจ้าเว้า
จ้ะ
เลข เลขวันกระจากกระจายเพราะว่ามันออกมา
อืม
วันออกออกวันจันทร์เนาะเลขนี่
ตามวัน เออออกวันจันทร์ วันจันทร์ที่สอง เลข
อืม
วันจันทร์ที่สองพฤษภา ขึ้นสองคำอีกต่างหากนี่
สอง
เขาเจ้าว่ามันสิบ่เบิ่นบ่ว่าซั่นเบิ่นเบิ่นสองสองเขาเจ้าซื้อสี่สองสองพุ่นนี่เขาเจ้า
อืม
อืมแล้ว
อันเลขอันนี้นะ
แล้วเลขเบิ้ลคุณแม่บ่มักบ่คะงวดนี้
มันบ่เข้าแม่ของแม่นะ
อื
มันบ่เข้ามันจับบ่ได้เลขเบิ่นเอา
ม
อืม
จับบ่ได้เลยเลขเบิ่นน่ะแต่อัน เบิ้ล ขั้นเบิ้ลอันพศใหม่ของในหลวงใหม่นี่ มันสิบ่เบิ้ลทางหลังเบิ้ลเบิ้ลทางหน้าเห็นบ่
อืม
สองสองเจ็ดน่ะเนาะ
อืม
เบิ้ลจังสั่นเท่าดิ แต่นี่เขาเขามามาที่เขาเจ้าซื้อหวยใต้ดินนี่เขาเจ้าซื้อสองสอง ซื้อสองสองสี่กับสี่สองสองจังซี่นะ
อืม
แม่ไปเบิ่งเฮียนไอ้แก้วไปเบิ่งเอาเงินไปใส่ค่าเด็กเขาร้อยหนึ่ง ซื้อสองเก้า บอกสิบเก้านั่น
อืม
เยอะเลย กูสิได้เศร้าซื้ออีกตัวนี้ <laughs> ว่าสิซื้อค่าเขามาได้บ่ได้เสียตึมวันนี้
พอแล้วเด้
มันถึงให้อะไรมาได้ละ
อืม เราไปจึงของแม่นางให้คนเขามาเบิ่ง
อืม อืม เดี๋ยว อัน
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณยายนางนะคะนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งว่าตรงกับเลขเจ้าของมักบ่นะคะ
อืม
ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าไว้พบไว้พ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โชคดีทั่วหน้า
อ่าคุณยาย
เดี๋ยว บ่แล้วเพนสิเคยมีหมวกจักเทีย
เอ้าสิบนาทีเหรอ มาแต่เหิง
มาแต่มือหลายมือแล้วห้องสิเนี่ย
สามีบ่มา
เนี่ยก่อนแล้ว
อ๋อเอาคือว่า
เอาสั่นตัวเนาะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวอันนั่งอันเรียกติดศูนย์บ่
วันนี้บอกศูนย์อยู่แต่ศูนย์อยู่ข้างหน้า
อืม ศู ศูนย์อยู่ตั้งหน้าจังไรแม่มักอันเอ้าปากกายืมรู้จักอัน แม่มักจังสี่ที่แม่มักเลขศูนย์นะ ขั้นศูนย์หาจังสี่แม่นบ่
แม่นหนูมักศูนย์ห้า
มาเบิ่งแล้วมานี่ คิดว่าสิเป็นตัวนี้หลายกว่า
หนึ่งห้า
อืม
นี่ล่ะมักศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า
นี่ล่ะ
อื
ที่ที่แม่มักนี่
ม สาเหตุ
แม่ได้ตัวนี้เลขนะ
สาเหตุที่ไปที่มา
เออ ที่ไปที่มาของเลขขั้น
สิบห้า
ขั้นมีศูนย์จังสี่ ขั้นข่อยซื้อศูนย์หางสิออกสิบห้า
อืม
ขั้นข่อยซื้อศูนย์ไหนเนี่ยมันก็ออกศูนย์เจ็ด
อื
จัง
อืม
ม
ก็เลยคิดว่ามันสิเป็นสิบห้าที่จริงเลขมักเลขศูนย์ห้า
สี่นะ อืมอืม แมน
อืม
แม่น่ะมักศูนย์หาอยู่ในนี่มันก็บ่มีมันมีแต่หนึ่งหานี่แม่นบ่
อ๋อหนูเขียนไว้นำเด้อน่ะ
อืม
นู่นหานี่นี่ก็มันก็เป็นศูนย์สี่ซะแต่นี่นี่ก็ศูนย์สี่นี่
อืม อืม
สันนี่
เนาะ
ศูนย์หาลองลองมึงไว้จักตัวหนูลองอืม
อืม
ลองไป <laughs> ลองไว้ว่าซั่นเพราะว่าเอา
อืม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  นะออกตัวใดก็ให้มันออกมาตัวเฮ็ดจังได
มักยามใดก็ เอาลองเบิ่งว่าคือคือว่าแม่ อันเว้าให้นางฟังน่ะ คันศูนย์ ว่าซั่นโอ้คันหนึ่งว่าซั่นเอาศูนย์มาเสียบของข่อย เห็นบ่สามศูนย์แปดนะ
อืม
ข่อยปล่อยไปนะเนาะ สามหนึ่งแปดนั่นบ่ข่อยปล่อยไปเอาศูนย์มาใส่เสยเนาะสามตัวนะโอ้ย
อืม อืม
อืม
เศร้าเศร้าเศร้าเออ
ถือเฉยติ
เข้าใจ
นี่ล่ะมันคนละแต้มก็จังว่าแม่ว่าโอ้ยจักไผเนาะสิมาเปิดทางให้ว่าซั่นมันแบบว่าได้สองตัวซ้อนกัน
อืม นี่ละบัด บัดนี้ละบัดสิเปิด
อืมอืม
เปิดแล้วงวดนี้
เปิดสามตัวเนาะ
อืมเปิดสามตัวหกหนึ่งห้านี่ละงามปานหยังอืม
นี่โลดว่าซั่น
อันนี้ก็งามได้แม่ค่ะห้าเก้า
อืม
อืม
เออ
หันมานำกันก็จะเป็นเก้าห้าสามไป
ฮะ
แน่ยาย
บอกตัวนี้ไงมันออกตัวใหม่ทนตัว